ที เอช Alpha ศูนย์ศูนย์ การทำงานของนางสีแดงไอ้ชี้ เฮ้มันละมุงภาษาไทย จัดไปดิจัดไปดิอุโมงค์บำรุงอุโมงค์อุโมงค์บำรุงรักษา ไปเกมเป็นคนข้างใน
เฮ้ย
เกม Have people walk around here นู่นใครเห็นเป้าหมายแล้ว
ใครอ่ะ เอ้ย เราสามารถ ตายแล้วเป้าหมายตาย
มันถือปืนเกม คนในนี้ต้องถูกวิสามัญทั้งหมดถ้าหากขัดขืนไอ้กระจอก เกมยิงหมด reload reload
reload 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 ล็อกอันนี้ให้เขาเราไม่ได้นะ
ทำไมมันไม่ตายวะ
ใครไอ้ตั้ง
นักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะทิ้งผู้ต้องสงสัยไว้ภารกิจคุณจะถูกทำลายฮะทิ้งผู้ต้องสงสัยใครวะกูไม่ทิ้งกูฆ่าหมดไอ้เหี้ย
มันล่ะ
คุณทิ้งฉันที่นี่ไว้ไม่ได้โอ้ยกูไม่ทิ้งหรอก
ล็อกล็อกซิปแล้วก็ปล่อยมันไปเลย
อ่ะ ไปดิไปดิ
เปิดไปดิ
บุ้ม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 ตบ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 อยู่อัพไม่มีไม่มี
เต็มลันเต็มลันอ้าวอ่ะปนเปื้อนอะไรเนี่ย
ตั้งตั้ง
กดดิ
เอ๊ะเอ๊ะเห็นปืนนั้นไหม
เฮ้ย เฮ้ย มันปิดอ่ะคุมระบบ จะปิด
ไอ้ตั้งหายใจไม่ออก
อัตโนคุมอัตโนมัติไง แล้วเราใส่หน้ากากกันเราใส่หน้ากากไงอ๋อทำความสะอาดตัวเลยก่อนเข้าไปในห้องอันเนี้ย ยิง
เฮ้ยตั้งตั้ง
จ่อเลย
บอกมันยกมือขึ้นดิ มุมมุมมุม
เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถ
reload reload
เราต้องนั่งยิงนะเกม
จับ
มูลนิธิเลย มาแล้วใส่หัวไปได้แล้ว
ตั้งตั้งเองเองดูเองดูขวานะเราดูซ้ายฮะ
โอ้การยิงที่แบบเท่มากถ้าคุณถูกไล่ล่าโดยคุณสามารถยิงแสงและมันจะเปลี่ยนเป็นเส้นทางทางความใจฮะ ไฟนี่หมายถึงยิงใส่มันหรือหมายถึงปืนเลยสัตว์ไม่เข้าใจ อยู่ใกล้ไหมไฟฉายเราไว้ติดเกมใช้ใช้ไฟฉายจากเกมก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยยิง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 เชี่ยไอ้หมดกระสุนหมด
ไอ้ตั้งแล้วทำไงทำไง
รถ รถรถรถ
ตั้งแล้วทำไง
ยิงเอ้า
ไอ้ตั้งไอ้ตั้งขอโทษด้วย
เฮ้ย มันไม่ตาย เฮ้ยตัวเหี้ยทำไมมันถึกจังเลยอ่ะเรายิงสองนัดมันไม่ตายอ่ะ มันยืนได้ยังไง
เออ เดี๋ยวตาซีโร่ซีเว่น
เดลต้าศูนย์เจ็ดลงมา ลงมาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
วีลูสไอ้ตั้งมันไม่มี mission นะนี่เหรอ
มีชั้นอะไร
ไอ้ตั้งมันไม่มี mission นะนี่เหรอ
มีชั้นอะไร